16 นาฬิกามาติดตามข่าวกับดิฉัน ปรางคณิตบุญเผยจากสำนักข่าว INN ค่ะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเอาจริงฟันผิด 3 ผู้ที่เกี่ยวข้องเย้ยจัดงานสาดน้ำสงกรานต์คลิปว่อนโซเชียลเสี่ยงแพร่โควิด -19 ค่ะ นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครร่วมกับนายวีระฤกษ์วานิชกุลนายอำเภอเมืองสกลนครและพันตำรวจเอกโชคชัยอินทนินรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนครร่วมกันแถลงข่าวกรณีเพจดังในโซเชียลแชร์เหตุการณ์คลิปงานบุญประเพณีในช่วงเทศกาลสงกรานต์มีประชาชนร่วมเต้นรำดื่มสุราและเล่นน้ำกันอย่างโจ่งแจ้งในขณะที่มีสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด -19 ระลอกใหม่จากการตรวจสอบพบเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นที่วัดสุปัชฌายารามบ้านนากับแก้หมู่ที่ 5 ตำบลดงมะไฟมีการจัดกิจกรรมบุญชำระบ้านพร้อมจัดการแสดงดนตรีซึ่งทางผู้ใหญ่บ้านได้ขออนุญาตจัดพิธีในวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมาโดยอำเภอได้พิจารณาร่วมกับตำรวจและสาธารณสุขแล้วจึงอนุญาตภายใต้เงื่อนไขต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโควิดอย่างเคร่งครัดแต่เหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปเกิดขึ้นในวันที่ 13 เมษายนมีชาวบ้านไปจ้างรถแห่พร้อมเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานซึ่งไม่ได้มีการขออนุญาตเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งจังหวัดสกลนครค่ะ ล่าสุดทางอำเภอแจ้งความดำเนินคดีกับผู้จัดงานที่สภ.ดงมะไฟแล้วและได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวนผู้นำท้องที่ผู้กำกับดูแลพื้นที่ผู้ใหญ่บ้านและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดที่ปล่อยปละละเลยให้มีกิจกรรมดังกล่าวขึ้นโดยกำหนดให้เสร็จสิ้นภายใน 7 วันนอกจากนี้หากตรวจพบว่ามีการจัดกิจกรรมที่ฝ่าฝืนประกาศคำสั่งของจังหวัดเพิ่มเติมอีกก็จะดำเนินคดีทุกกรณีต่อไปเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำผิดกฎหมายไปแล้ว 3 รายคือผู้ว่าจ้างงานผู้ติดต่องานและคนขับรถทั้งนี้หากพบการกระทำความผิดในส่วนอื่นอีกก็จะดำเนินการเอาผิดกับผู้ที่เกี่ยวข้องทุกรายอย่างเด็ดขาดค่ะ ด้านจังหวัดเชียงใหม่ยังวิกฤตค่ะวันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิดแล้ว 272 รายรวมติดเชื้อสะสม 1,733 รายเตรียมแถลงเย็นวันนี้ค่ะ เพจประชาสัมพันธ์สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดเชียงใหม่โพสต์ข้อความระบุว่าวันนี้นะคะวันที่ 15 เมษายน 2564 พบผู้ป่วยโควิด -19 รายในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่จำนวน 272 รายรวมติดเชื้อสะสม 1,733 รายทางเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเตรียมแถลงข่าวเย็นวันนี้ค่ะ ขณะที่นางณัฐทินีกรนะคะจันทรโนไทยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมาพร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดจังหวัดลงพื้นที่ที่อาคารชาติชายฮอสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาอำเภอเมืองนครราชสีมาจังหวัดนครราชสีมาเพื่อรับมอบอุปกรณ์สิ่งของบริจาคจากภาคส่วนต่างๆในจังหวัดที่ให้การสนับสนุนช่วยเหลือการจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพื่อรองรับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัด โดยนางณัฐทินีพรเปิดเผยว่าสถานการณ์โรคติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมามีการแพร่ระบาดเพิ่มมากขึ้นและเพื่อดูแลผู้ป่วยติดเชื้อได้อย่างทั่วถึงทางจังหวัดจึงบูรณาการกับทุกภาคส่วนจัดตั้งโรงพยาบาลสนามขึ้นในพื้นที่ที่มียอดผู้ป่วยสูงซึ่งในเขตอำเภอเมืองนครราชสีมาได้ใช้อาคารชาติชายฮอภายในสนามกีฬาเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาจัดตั้งโรงพยาบาลสนามจำนวน 120 เตียงซึ่งตอนนี้การจัดเตรียมพื้นที่รองรับมีความพร้อม 100% แล้วค่ะ ปิดท้ายกันที่ล่าสุดนะคะฝนตกหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปยังทิศตะวันออกพบมีลูกเห็บที่ย่านบางกะปิลาดพร้าวค่ะ เมื่อช่วงเวลาประมาณ 15:30 น.ผู้สื่อข่าวมีรายงานว่าได้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะที่ย่านบางกะปิและลาดพร้าวเบื้องต้นพบมีประชาชนแจ้งว่ามีลูกเห็บตกค่ะทั้งนี้ศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกรุงเทพมหานครรายงานว่าพื้นที่กรุงเทพมีฝนเล็กน้อยถึงปานกลางที่เขตประเวศสวนหลวงสะพานสูงบางกะปิบึงกุ่มคณะยาวคลองสามวามีนบุรีลาดกระบังโดยกลุ่มฝนมีแนวโน้มเคลื่อนตัวไปยังทิศตะวันออกค่ะ จบการเสนอข่าว 16:05 น.ค่ะ
ฟ้าใหม่ละละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนไงจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ